เริ่มเล่นวันแรกหลังจากเราเคลียร์ quest อะไรเสร็จแล้วเลเวลตันแล้วเราควรจะทำอะไรต่อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะหลังจากที่เราเนี่ยเริ่มเล่นในวันแรกไปแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยทำการวิ่ง quest จนเสร็จแล้วเลเวลเนี่ยก็ตันแล้วนะครับในวันแรกเนี่ยใน quest เนี่ยมันจะให้จำกัดนะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆคนทำ quest เสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อสิ่งที่เราควรจะทำอะไรต่อในเกมนี้เนี่ยหลังจากที่เราวิ่ง quest เริ่มต้นจนจบแล้วก็คือเราเนี่ยครับมาวิ่งในส่วนของเก็บกล่องสมบัตินะครับตาม map เลยนั่นเองซึ่งกล่องสมบัติเนี่ยจะได้อะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรหรือจะเป็นอุปกรณ์ที่ drop ออกมาจากกล่องนะครับและก็จะได้รับในส่วนของเลเวล EXP ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยวันแรกถ้าใครทำไปแล้วจนเวลตันเท่าๆกันเนี่ยก็คือแบบไม่ได้เก็บกล่องเนี่ยเลเวลมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะล็อกเลเวลไว้ไหมถ้ามันล็อกเลเวลเนี่ยมันก็น่าจะไม่ขึ้นแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ล็อกเนี่ยเรามาเก็บในส่วนของกล่องเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของ EXP ด้วยซึ่งผมคิดว่ายังไงก็น่าจะขึ้นนะครับในส่วนของ EXP เนาะในส่วนของกล่องพวกนี้นะครับในกล่องสมบัติเนี่ยตาม map นะครับต่างๆเนี่ยจะมีแทบจะทุก map เลยมันมีทุก map เลยก็ว่าได้อย่าง map นี้นะครับ map เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่300 กล่องอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับถามว่าเก็บกันยาวไหมแน่นอนหลังจากวิ่ง quest จบแล้วเนี่ยเหนื่อยๆจบแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ยังจะต้องมาเหนื่อยตรงจุดนี้เพิ่มซึ่งในตัว map เนี่ยมันจะมีในส่วนของกล่องสมบัตินะครับที่มีการซ่อนไว้หรือพวกใบเมเปิลหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวกของนะครับที่เอาไว้สำหรับการเปิดในส่วนของ quest ปริศนาอะไรแบบนี้ด้วยดังนั้นคุณผู้ชมเจออะไรก็พยายามเก็บให้หมดนะครับ map หนึ่งเนี่ยมีเยอะมากซึ่งเราเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาในการเก็บกล่องพวกนี้ทั้งวันแน่นอนนะครับ map เดียวนี้ก็คือแบบทั้งวันแน่นอนดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยครับก็อาจจะต้องตั้งจุด mark ไว้ที่ใดที่หนึ่งในการเริ่มสำรวจนะคุณผู้ชมเพราะ map มันเยอะหรือว่ากล่องใน map เนี่ยมันเยอะมากถ้าคุณผู้ชมไปเดินเก็บมั่วๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องเดินวนเนี่ยซ้ำๆหลายรอบมากเพื่ออาจจะกล่องเหลือน้อยพยายามจะเก็บให้หมดแต่เราเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเราเดินไปจุดไหนแล้วบ้างซึ่งคุณผู้ชมก็จะต้องวนใหม่ยิ่งกล่องน้อยคุณผู้ชมจะยิ่งวนเยอะดังนั้นคุณผู้ชมต้องหาจุดศูนย์กลางนะครับหรือว่าจุดที่คุณผู้ชมเริ่มต้นแล้วก็พยายามจำไว้ว่าเราไปที่ไหนมาแล้วบ้างนั่นเองซึ่งอย่างตอนนี้นะครับใน map เนี่ยมันก็จะมีพวกกล่องหีบอะไรแบบนี้เราเล่นวันแรกเนี่ย quest ตันไปแล้วแต่เราอยากได้เลเวลเราสามารถที่จะมาเปิดในส่วนของกล่องนะครับหรือหาสมบัติเนี่ยแล้วได้ในส่วนของเลเวลและอุปกรณ์ทรัพยากรอื่นๆรวมถึง quest ปริศนาที่มันมีการซ่อนไว้ด้วยถ้าเราจะหานะครับสมมุติว่าเราเริ่มต้นจากจุดนี้คุณผู้ชมเปิดดวงตาพยายามเปิดทีๆถ้าคิดว่าเราเนี่ยจะทำในส่วนของ quest นะครับในส่วนของการหากล่องสมบัติเนาะพยายามเปิดบ่อยๆอ่ะมันจะมีขึ้นแบบนี้เห็นไหม คือถ้าเราไม่เปิดนะครับมันก็อาจจะพลาดตาไปคุณผู้ชมเราก็ทำการเปิดนะมันจะได้ในส่วนของเลเวลแล้วก็ยัน EXP เลยนะ EXP เนี่ยก็ได้นะครับคุณผู้ชมลองสังเกตที่หลอดเขียวๆนะ EXP ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำการสำรวจและให้คุณผู้ชมสังเกตเนาะ แต่ผมวิ่งหาก่อนนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็หาไปบ้างแล้วด้วยคุณผู้ชม ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับวิ่งตรงไหนไม่ได้ใส่ใจ แต่ว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามจดบันทึกไว้อันนี้ก็มีกล่องสมบัติเนาะ สังเกตนะครับว่า EXP หรือว่าอุปกรณ์บางทีมันก็ออกจากกล่องนี้เหมือนกันนะ นี่นะครับเลื่อนเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครแบบเวลตันแล้วเราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเนี่ย พยายามวิ่งเปิดกล่องไปเลยนะครับ จะได้นำหน้าชาวบ้านเขาบ้างเนาะ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะไม่ได้รีบเปิดกล่อง จริงๆอ่ะเปิดกล่องวันแรกเลยควรจะเปิดเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้หมดภาระเราไปด้วยคุณผู้ชม ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ เราทำ quest หมดแล้วอ่ะ เราก็วิ่งหากล่องสมบัติเลยคุณผู้ชม สแกนเอาเรื่อยๆนะครับ นี่มีตรงนี้อีกหนึ่งอันเนาะ ซึ่งเราก็เจอนะครับ ก็ทำการเก็บได้คุณผู้ชม เฮ้ย มันต้องตีหมูป่าก่อนนะครับ บางกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไอ้นี่มันเฝ้าอ่ะ มันเฝ้าอ่ะ มันเฝ้าอ่ะ มันเฝ้าเหรอ มันเฝ้าเหรอ ต้องตีให้ตุย เฮ้ย มันหลบลงไปในน้ำนะครับ โดนสตันแล้ว ตีมันให้ตุยก่อนนะครับ ตุย ตุย ตุยดิ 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 เอ็งตุยสักทีดิ อ่ะ โอเคนะครับ กล่องปลดล็อกละ นี่นะครับ นี่ได้เลเวลด้วยนะครับ กล่องหนึ่งได้เลเวลเยอะด้วยนะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไทยนี่ผมต้องเตรียมการดีๆเลยนะเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยเรา พลาดเลยอะ คือแบบ จำไม่ได้วิ่งไปไหนบ้างนะครับ มันก็จะพลาดบ่อยๆเนาะ อ่ะ ตรงนี้มีกล่องนะครับ ทำการเก็บเลย อันนี้ผมเก็บให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะว่าเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมทำ quest อะไรเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้รับอุปกรณ์ด้วย เห็นไหม นี่นะครับ อุปกรณ์ drop แล้วคุณผู้ชม แล้วทำการใส่อุปกรณ์นะครับ มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งยิ่งขึ้นเนาะ ซึ่งนี่แหละนะครับ ไม่ต้องไปฟาร์มที่ไหนเลย เบื้องต้นเราฟาร์มจากกล่องได้เลยนะ พวกอุปกรณ์อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็ประมาณนี้นี่แหละ แต่มันก็ค่อนข้างนานอะ ผมว่า map หนึ่งทั้งวันก็น่าจะไม่หมดด้วยมั้งเนี่ย คือแบบถ้าเราไม่จดบันทึกไว้ดีๆนะว่าเราไปที่ไหนมาบ้างเนาะ แถวนี้มันก็อาจจะมีซ่อนนะครับ ผมกลัวมันซ่อนนะ ไม่มีซ่อนนะครับ ก็คงจะต้องไปแล้วแหละ ฝั่งนู้นจะมีบ่อนะครับ เราก็ต้องไปดูนะคุณผู้ชม เปิดสแกนไปดิ เปิดสแกนไปดิ อ๋อมีบนต้นไม้ ใช่ปะอ๋อ อันนี้มันเป็น quest นะครับ quest กดลงก่อน โอเค แล้วก็จะขึ้นยากด้วยนะ ต้นไม้แบบนี้ โอเคนะครับ อยู่กิ่งโน้น ไป นี่นะครับ เราก็จะเก็บเองอัตโนมัติเลยเนาะ มีอะไรเก็บให้หมดอะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้ามันเป็น quest ปริศนาที่แบบว่าเป็นพวก บ่อนงบ่อน้ำเนี่ย จะทำเลยก็ได้ หรือจะไม่ทำเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างนานอยู่เด้อ ดังนั้นผมก็เลยแบบไม่ได้ทำให้ดูนะคุณผู้ชม เน้นเก็บกล่องนะครับ เปิดง่ายๆ ได้เลเวล อันนู้นก็มีนะครับ นี่สแกนไปแล้วอยู่ไกลๆนู่นเลย แต่ผมอยากเก็บกล่องอะ กล่องมีอีกบอ มันชอบหลบซ่อนเราด้วยนะคุณผู้ชม มีไหม มีไหม กล่องนะครับไม่มีแล้ว อันนี้ก็น่าเก็บคือมันอาจจะเป็น quest ปริศนาก็ได้ไออยู่พื้นๆแบบนั้นนะผมเคยกดอยู่แล้วแม่งเป็น quest ปริศนาไงพาผมเข้าเนื้อเรื่องยาวเลยคุณผู้ชม ไม่กล้ากดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลากับ quest เดียวนานเนาะ มันก็ไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชมมันมีแต่เพียงเท่านี้จริงๆนะพยายามเนี่ยกดดูนะครับสแกนหามันก็จะมีกล่องให้เราเก็บอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละคุณผู้ชม มับมับมับนะครับอันนี้ก็กล่องเหมือนกัน โอเค เก็บกล่อง มับเข้าให้นะครับมีอุปกรณ์ drop มาด้วยนะแต่ว่าเลเวลเรายังไม่ถึงเด้อนะถึงแล้วนะครับก็ทำการใส่ไปส่วนอันนี้นะครับก็ยืนบนแท่นเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ทำการเก็บ ปลดล็อกเก็บนะครับแค่นี้เองเลเวลคือแบบพุ่งพุ่งแน่นอนนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้ามันเปิดแล้วอ่ะคุณผู้ชมทำ quest เสร็จแล้วก็มาไล่ล่าเก็บสมบัติได้เลยนะครับสแกนอ่ะพยายามตั้งจุด mark ด้วยเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะพยายามสแกนตั้งจุด mark เพื่อที่แบบจะได้เก็บครบๆวันแรกอ่ะเราเดิน quest หลักๆจบแล้วนะครับก็มาไล่หาสมบัติต่อ map แรกหมดแล้วเนี่ยมันจะหมดเลยไหมไม่นะครับมันมีแบบหลาย map ทุก map เนี่ยมันจะมีกล่องสมบัติหมดเลยอย่าง map นี้ map ที่2เนี่ยก็จะมีกล่องสมบัติเหมือนกันนะครับหรือจะเป็น map ที่3เนี่ยทุก map อ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์เขียนอยู่นะว่าในนั้นอ่ะมันเหลืออะไรยังไงเท่าไหร่เราทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหาสมบัติไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันก็จะมีบอกนะครับซึ่งมันจะเสียเวลากันตรงนี้นี่แหละแล้วก็น่าจะหากันตาเหลือกก็ตรงนี้นี่แหละเนาะดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับวันแรกคงไม่มีอะไรมากก็มีแค่ดัน quest นะครับจนจบเลเวลตันแล้วก็มาหาในส่วนของกล่องสมบัติต่อนะครับเพื่อเพิ่มเลเวลต่ออะไรประมาณนี้ drop อุปกรณ์นะครับ drop ของที่จำเป็นแล้วก็ทำภารกิจเก็บของสะสมแค่นั้นนั่นเองเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับมันคงไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ